ที่ขณะนี้ก็เป็น Sanit Wichitkriangkrai กับนำพลหนองกี่พยุทธนะคู่นี้ก็เคยทำค่าผ่านประตูหนึ่งล้านกว่าเมื่อเดือนที่แล้วนี่ที่ผ่านพ้นมาเองนะครับผมคิดว่าท่านผู้ชมทางบ้านก็คงจะได้ชมมวยในเงินแสนที่จะถ่ายทอดออกทีวีกลับไปสู่ท่านผู้ชมทางบ้านครับทำไมต้องเอามาต่อยที่ต่างประเทศแล้วถ่ายทอดสดกลับไปนะครับนี่คือวัตถุประสงค์และความมุ่งหมายของสนามมวยลุมพินีและก็ต้องกราบขอบพระคุณสถานีโทรทัศน์ช่องเก้าที่ให้ความกรุณาในการถ่ายทอดสดครั้งนี้ผมคิดว่ามวยไทยเป็นศิลปะประจำชาติแล้วก็วงการหมัดมวยเป็นส่วนหนึ่งของสังคมส่วนหนึ่งของสังคมนี่ที่สามารถที่จะทำชื่อเสียงให้กับส่วนรวมหมายถึงประเทศชาติถ้าเราทำอย่างนี้ต่อไปนะครับผมคิดว่าวงการมวยของเราเนี่ยนะฮะจะเผยแพร่ศิลปะมวยไทยได้อย่างดีเยี่ยมนะครับฉะนั้นความหวังต่างๆแล้วก็ฝากไว้สำหรับ Sanit Wichitkriangkrai แล้วก็นำพลหนองกี่พยุทธนักมวยมาสักครู่ท่านได้ชมผ่านไปก็คงจะเห็นนะฮะว่าการมาใช้ศิลปะมวยไทยนี่เรามีความตั้งใจแล้วการนำศิลปะมวยไทยออกมาเผยแพร่เนี่ยเราทำเพื่อนะฮะอนาคตข้างหน้าอีกต่อไปที่กำลังเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือนำพลหนองกี่พาหุยุทธและอาจารย์ที่ได้รับคะแนนนิยมสูงสุดในขณะนี้อาจารย์
ครับ ปราโมทหอยหมกหอยมุกครับ
ปราโมทหอยมุกนะฮะ ฮะตอนนี้ท่านเป็นอะไรอยู่ที่
ก็เป็นข้าราชการครับระดับ ซี เจ็ด นะครับอยู่ที่
ครับ
อำเภอหนองกี่นะครับ
ครับฮะท่านผู้ชมจะเห็นได้จากสาวที่ถือป้ายอยู่นะฮะยกที่หนึ่งแต่เราจะไม่นำขึ้นบนเวทีนะฮะเพราะเราอนุรักษ์กันแม้กระทั่งแม่ไม้มวยไทยแล้วก็สุภาพสตรีเราจะไม่นำขึ้นไปบนเวทีนะครับขอร้องจากโปรโมเตอร์ทางนิวซีแลนด์เขานะครับจับตาดูฮะยกที่หนึ่งของมวยคู่
นี่ ครับครับ
ถ่ายทอดคู่ที่สามกำลังจะเริ่มขึ้นนะ
ครับ ครับฝ่ายแดงนั้นก็คือ Sanit Wichitkriangkrai ครับฝ่ายน้ำเงินนำพลหนองกี่พายุทธทั้งคู่นี่เคยชกกันมาแล้วครับแล้วก็มาสนุกดูเดือดเหลือเกินครับในการชกที่ผ่านมานั้นนำพลหนองกี่พายุทธนั้นเบียดตีนสุดท้ายก็ว่าได้ครับเอาชนะไปอย่างวุดวิดแล้วก็มาคู่นี้คุณทรงชัยเลยนำมาล้างตากันถึงประเทศนิวซีแลนด์ทีเดียวครับ
ผมมีความมั่นใจว่านักมวยทั้งคู่เนี่ยที่จะออกอาวุธแล้วก็ทำความตื่นเต้นให้กับชาวนิวซีแลนด์และก็การถ่ายทอดสดไปสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฮะนำพลหนองกี่พาหุยุทธฝ่าโอ้โหเตะขวาแรงฮะเป็นมวยขวานะฮะแล้วก็ Sanit Wichitkriangkrai อดีตยอดมวยในเมื่อห้าปีที่ผ่านมาและขณะนี้ก็ยังทำเงินรายได้เป็นแสนอยู่ครั้งสุดท้ายชกเป็นคู่เอกนะครับแล้วก็แพ้นำพลนี่เองนะฮะเป็นมวยซ้ายเป็นมวยที่มีจังหวะนะฮะแล้วก็รัดกุมนะครับแล้วก็จะเป็นอื้อโดนแข้งขวาแต่ละดอกที่แรงเหลือเกินนะเชิญอาจารย์ฮะ
สานิตนี่ชกมาแล้ว สองร้อยกว่าครั้งนะครับคุณทรงชัยครับนี่ชกมาตั้งแต่เรียนอยู่ป
ครับ
สาม ทีเดียวครับ
ฮะชกตั้งแต่อายุสิบเก้ากิโลกรัมนะฮะคือนักมวยไทยแต่ยังเจริญเติบโตมาอยู่ได้แม้กระทั่งจูเนียร์ไลท์เวทในวันนี้คือน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะฮะ ครับผมคิดว่าจะหลุดรอดมานะฮะเพราะว่าชกกันคนไทยหรือนักมวยไทยเนี่ยชกกันตั้งแต่เด็กนะฮะเฉพาะแค่แกนกันไปหมดนะจะหามวยใหญ่ๆไม่ค่อยมากนักนะฮะ
ครับ
ครับ
ครับก็มาดูกันนะครับสานิตในแข้งซ้ายนำพลแข้งขวาครับ
อืม
<laughs> มีนำพลนั้นก็คุ้นหน้าคุ้นตาเลยว่าสานิตนะครับเป็นมวยเก่าก็จริงครับแต่ว่ากลับมาเกิดใหม่นี่โอ้โหช่วงนี้ร่างกายนี่ถึงขั้นสุดยอดนะครับ
เก่าเป็นแบบอย่าง
ครับ
เก่าเป็นแบบอย่างนะฮะเพราะว่าเขาต้องการเงินเพียงสองหมื่นที่จะซื้อมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับรับจ้างโอ้ยผมเชิญอาจารย์นะ
มา เข้าดอกนี้เต็มๆสะอื้นครับท่านผู้ชมแข้งขวา
และเป็นนักมวยที่แข้งขวาหนักติดอันดับเลยนะฮะสำหรับนำพลหนองกี่พยุทธแล้วก็ชอบต่อยกับมวยประเภทมวยซ้ายโดยตรงส่วน
ครับ
Sanit Wichitkriangkrai นะฮะผมก็คิดว่าเป็นนักมวยที่ตอนนี้ก็ใครก็ชกได้แรงเหลือเกินนะฮะ
ตีนซ้ายแรงครับออกมาซ้ายแรงก็ถูกโต้กลับมาแรงเช่นเดียวกันซ้าย
ฮะ สานิตนี่เป็นนักมวยที่หัวใจเกินร้อยเปอร์เซ็นต์นะสำหรับนักชกไทยคนนี้แล้วก็เป็นนักมวยที่มีความพยายามสูงนะฮะไหล่หลุดทั้งสองข้างในอดีตนะฮะแล้วก็ผ่าตัดทั้งซ้ายแล้วก็ทั้งขวานะฮะเดี๋ยวนี้ไหล่ไม่เคยหลุดแล้วนะฮะหนึ่งปีกว่าเป็นอันว่าเชื่อถือได้ปักตรงกลางหน้าอกเสือนะฮะได้
เสือเพ่นครับเจ้าของฉายา
ได้
เป็นรูปเสือเพ่นครับ
<laughs>
จับได้ตีเข่าอาวุธได้ทุกลูกนะครับสำหรับสานิตคนนี้เคยปะทะยอดมวยดีๆมาแล้วมากมายทีเดียวครับ
แม้แต่เข่าต่อเข่าก็ไม่แน่เพราะนำพลนี่ก็ได้ฉายาว่าเป็นขุนเข่าจากกันตรึมนะฮะจากหนองกี่พยุทธนู่นนะฮะ
มีศอกคุณธงชัยเดี๋ยวแอนเดอร์ซินได้จ่ายอีกแล้วผมว่า
ครับ <laughs> ครับ
นำพลเองนี่แหมจะปีฉายาอยู่เยอะนะครับเป็นขุนเข่าหน้าเปื่อยบ้างเป็นแต่ระยะหลังๆนี่ไม่ค่อยแตกนะครับ
มีเรื่องความหมดยกที่หนึ่งครับ
หมดยกที่หนึ่งครับ กลับมายังลุมพินีสเตเดียมนะครับซึ่งช่องเก้าสมทถ่ายทอดสดจาก ประเทศนิวซีแลนด์ครับลุมพินีสเตเดียมนั้นก็ตั้งอยู่ที่เชิร์กสตรีทครับในโอทาวฮูเมืองโอ๊กแลนด์นะครับ นี่เป็นการชกกันระหว่างนำพลหนองกี่พายุทธกับ Sanit Wichitkriangkrai ครับกำลังจะเริ่มในยกที่สองครับ
ที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้ก็คือไอ้เสือเพ่น Sanit Wichitkriangkrai จากราชบุรีนะครับ
ชื่อจริงๆนะครับว่าสานิตบูลเทพนะครับอายุยี่สิบหกปีครับ
ขณะนี้ ครับ
ทางด้านนำพลนั้นชื่อจริงๆก็คือนำพลศรีจันทึกครับ
ก็ ครับเรามีรางวัลน้ำใจนะฮะจากอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณวัฒนาอัศวเหมท่านบอกว่านะฮะ
ครับ
บอกว่าชนะกลับไปนี่นะฮะมีรางวัลพิเศษสร้อยคอทองคำคนละห้าบาทนะฮะสำหรับผู้ชนะนะครับ
ครับ สำหรับผู้ชนะนะครับ
สำหรับผู้แพ้ผมก็คงจะต้องเป็นผู้จ่าย
ครับ
<laughs> ครับท่านท่านมีน้ำใจนะฮะในการที่เราไปล่ำลาท่านนะครับ ครับยกที่สองดูกันต่อไปฮะว่าแข้งขวาของนำพลเนี่ยนะฮะจะจับเจาะไปที่ซี่โครงซ้ายของสานิตหรือแข้งซ้ายของสานิตนะฮะจะวางไปที่ซี่โครงขวาของนำพลนะฮะดูกันต่อไปครับ
ซ้ายกับขวาครับมาพิสูจน์กันพิสูจน์กันที่เมืองโอ๊กแลนด์นี่แหละครับมีแข้งซ้ายของไอ้เสือเพ่นครับ
ทำไงทำไงลูกนี้แหมงอเข่าสวย
อัดไม่เต็มเต็ม แหมอาชีพนะครับจับขาไถนานี่ลูก
ครับ
ลูกนี้ครับนำขบวนครับ
ยอดมวยไทยแห่งยุคนะนำขบวนหนองกี่พยุทธถนัดเหลือเกินแต่คนที่ถนัดก่อนก็คือนำพลนะฮะตอนนี้นำ
นำพลนี่เป็นพี่ชายนะครับ
เป็นพี่ชายแท้ๆเลยนะฮะ
ก็เป็นลูกศิษย์ของครูปราโมทหอยมุกนะครับทั้งคู่ทีเดียวนำพลเดินเข้าหาเตะขวาอีกทีหนึ่ง
แม่ก็เตะได้แรงจริงๆนะฮะ
ว่า สานิตนะกาดซ้ายนี่เอียงรับเต็มๆนะครับทั้งคู่นะครับเรียกว่าเอียงรับแข้งด้วยกันอยู่ที่ว่าใครจะมีจังหวะส่งแข้งลอดเข้าไปใต้กาดไปก่อนกันเท่านั้นเองครับ นำพลกระชากตี นำพลนี่มาจะสังเกตได้ว่าออกไปชกต่างประเทศบ่อยนะครับเพราะว่าเป็นมวยที่มีฝีไม้ลายมือครบเครื่องครับแล้วไปชกที่ประเทศไหนนี่ประทับใจทุกครั้งทีเดียว
นะทำให้เราตื่นเต้นและหวาดเสียวมาหนหนึ่งคราวไปต่อยที่ฮอลแลนด์นะฮะโดนลามอนเดกเกอร์ต่อยซะจนโอ้โหนะฮะแล้วเรามาแก้มือชนะลามอนเดกเกอร์ได้ที่สนามมวยลุมพินีเป็นนักมวยที่ทำสถิติเงินได้โดยตลอดแล้วก็เป็นแชมเปี้ยนถึงสองตำแหน่งด้วยกันนะครับในอดีตนะฮะ
ตอนนี้เองครับก็มีแฟนๆเรียกร้องนะครับอยากจะชมรามอนเดกเกอร์อีกนะครับคุณธงชัยครับ
วันนี้ ครับ
ก็คิดว่าจะคงจะ มีโอกาสได้จัดให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ
ครับเขาก็ทำหนังสือถึงเรามาแล้วฮะเขายินดีที่จะมาชกกับนักมวยไทยที่ประเทศไทยนะฮะและผมกำหนดไว้ว่า
ครับ
ยี่สิบหก นะฮะ พฤศจิกายนเนี่ยเขาจะชกกับใครดีก็เรียกร้องไปยังท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็สื่อมวลชนว่าคู่ชกของรามอนควรจะเป็นใครผมไม่กล้าตัดสินเองนะฮะ
ครับแข้งซ้ายของสานิตเริ่มทำงานแล้วนะครับแข้งซ้ายเสือเพ่นโอ้ยต่อยซ้ายต่อยขวาเอ้าโอ้ยนำพลโดนเข้าไปชุดนี้หน้าตาแดงทีเดียวครับผิวดำๆนี่ออกสีแดงเห็นชัดเลยทีเดียว โดนเข้าไปสามชุดสามดอก สานิตนั้นเป็นมวยจังหวะครับนำพลก็เป็นมวยทรหดเดินเข้าหา ออกไม่ดีแข้งซ้ายขยับมานี่นะครับเข้ามาหลวมนิดนึงเจอแข้งขวาโต้
ครับ
ส่งต้นมาแม่ให้ดอกกลับไปทันทีทีเดียวครับนำพลเตะขวาอีกทีหนึ่ง
โอ้โหแข้งซ้ายอันนี้หนักหน่วงนะฮะโดนเข้าไปเหมือนกันนะฮะนำพลอื้อหือแข้งขวาห้ามวยคู่นี้เป็นมวยที่วางแข้งได้หนักหน่วงทั้งคู่นะท่านผู้ชมครับผมมีความมั่นใจเหลือเกินว่าอือหือแต่เข่าในก็เท่ากันอีกฮะจะสังเกตได้ฮะอาจารย์องอาจเพราะเข่าในเนี่ยไม่ว่าโอ้โหแข้งขวานำพลลูกนี้ชัดนะสานิโต้แข้งซ้ายมาได้สวยฮะจับเข่าเข่าแข็งเท่ากันตีลำบากเหมือนกันนะเข่าต่อเข่าด้วย
ครับ ตีอีกทีหนึ่ง
เป็นขุนเข่าด้วยกันทั้งคู่ด้วยนะฮะ
โอ้โหนำพลจะยกทุ่มเลยนะครับ
อนาคตของทั้งคู่ก็คือจะต้องไปต่อยวันเกิดสนามนะฮะสำหรับผู้ชนะผู้แพ้ก็มีความผิดหมดยกที่สองครับ
เห็นอยู่ในจอภาพนี้ก็เป็นนักชกทางด้านมุมน้ำเงินครับคือนำพลหนองกี่พาหุยุทธเป็นพี่ชายแท้ๆของยอดมวยไทยปัจจุบันนี้ครับนำขบวนหนองกี่พาหุยุทธครับ
แม่ทีวีก็ถ่ายทำได้ดีเหลือเกินนะฮะไปจับตรงมุมเลยนะชัดเจนเหลือเกินนะฮะนำพลหนองกี่พยุทธขณะนี้อาจารย์ปราโมทหอยมุกก็คงสองยกผ่านพ้นไปนะฮะส่วนฝ่ายแดงก็คงจะเป็นครูยอดธงเสนานันท์นะฮะบ้านเกิดที่แท้จริงอยู่ที่บ้านโป่งนะฮะนะครับ
ครับทางด้านฝ่ายแดงนั้นก็คือ Sanit Wichitkriangkrai ครับเจ้าของฉายาไอเสือเพ่นครับแหมนี่ก็คือป้ายของทรงชัยบ็อกซิ่งโปรโมชั่นครับที่ท่านผู้ชมไปไหนครับจะเอาป้ายนี้ไปด้วยเพื่อเป็นการนำทีมนะครับแล้วก็ทีมงานของทรงชัยบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนั้นนำเอามวยไทยไปเผยแพร่กันเรียกได้ว่าทั่วโลกทีเดียวครับ
ครับสาเหตุที่เราเอามวยไทยระดับเงินหลายแสนสามคู่นี่นะฮะผมคิดว่าเราทำสถิติมาแล้วทั้งนั้นนะฮะแต่ด้วยสาเหตุนี้เพราะว่าประเทศนิวซีแลนด์นี่เขาเป็นประเทศที่ยังเริ่มนะฮะเริ่มจากการ
ครับ ครับ
มียิมต่างๆนะฮะฉะนั้นมีน้อยมากฉะนั้นมวยที่เขาจะผลิตขึ้นมาให้ทันกับเราเนี่ยยังไม่มีฉะนั้นเราต้องนำศิลปะมวยไทยมาเผยแพร่แล้วก็ถึงจะมีของเขาเนี่ยนะฮะแต่ผมกลัวเนี่ยนะฮะแต่ผมกลัวว่าจะน็อกเร็วเกินไปท่านผู้ชมอาจจะผิดหวังเลยนำมวยระดับนี้มานะฮะให้รู้เลยว่าเรานำศิลปะมวยไทยมาเผยแพร่จริงๆครับ
ครับ เรียกกันว่าให้รู้แจ้งเห็นจริงนะครับนี่แหละมวยไทยจริงๆฝีไม้ลายมือเป็นยังไงครับเตะต่อยกันแต่ละทีนี้ดังสนั่นแข้งขวาของนำพลเมื่อสักครู่นี้ออกมายกที่สามครับสาดเข้าไปสามดอกสานิตก็โต้กลับมานำพลตีเข่าตีสานิตตีต่างคนต่างตี
โอ้โห ครับ
กรรมการพันโทพินิจวงศิลป์วิเศษครับบนเวที
มาลัดล่างนะฮะเป็นขุนเข่าด้วยกันทั้งคู่จังหวะเหลี่ยมมวยหรืออะไรทำอะไรลำบากนะฮะผมบอกว่านักมวยทั้งคู่นี่มีศิลปะการปั้มฟัดในการที่จะตีเข่าด้วยกันทั้งคู่นะฮะเหลี่ยมมวยดีด้วยกันทั้งคู่นะฮะนำพลก็พยายามเหลือเกินนะฮะสานิตรู้สึกว่าจะเป็นมวยที่โอ้โห
โอ้โหแข้งขวาครับ
ลูกนี้ ครับครับ
สานิตนี่แกมายืนรับเต็มเต็มตีแข้งซ้ายโต้มาเอา
อืม ครับ
ที่แข้งขวาโต้ซ้ายขวา
อืมครับ
ขึ้นอยู่กับว่าแข้งใครจะโดนก่อนนะครับ
แม่นำพลแกวางแข้งหนักนะฮะหนักแล้วสานิตต้องเก็บให้อยู่นะเก็บไม่อยู่จุกได้ไหมครับอืมโหสวยฮะแหม
ความหนัก ครับ
แหมคู่ขี้แล้วกันนะคู่นี้ครับ
ตีเข่าทีหนึ่ง สถิติการชกนะครับ
ครับเขาทำอะไรกันลำบากนะเพราะประเภทเดียวกันด้วยนะฮะแล้วก็เป็นมวยซ้ายกับมวยขวาถ้าเป็นมวยขวาเหมือนกันจะชกลักษณะเดียวกันเลยนะฮะครับผมคิดว่า ขณะนี้ก็คงจะสูสีกันที่สุดแล้วอืออือ ลูกนี้
ชิงจังหวะเอานำพลเดินเข้าหาครับสองทีแล้วก็เบิ้ลเข้าไปเต็มเต็ม
สานิตเสีย จับไม่ได้นะฮะ
สานิตแทงเข่ามาทีนึงโอ้โห
โอ้ย
นำพลฟันศอกหน้าหงายทีเดียวครับน้ำกระจายแตกหรือเปล่าครับยังมองไม่เห็นนะครับ
แตกไหมครับ ฮะ
โอ้โหโดนเข้าไปเต็มเต็มทีเดียวครับ
มาถ้าเปลี่ยนเป็นนำพลนะขุนเข่าร้อยเข็มไม่แน่นะฮะ
ถ้านำพลโดนลูกนี้สงสัยครับ
ครับ
แอนตาซินได้จ่ายแน่
ฮะ แอนตาซินยังไม่เสียนะฮะยังไม่จ่ายนะครับ
สานิตเองก็มีนะครับศอก
ฮะ
แต่ว่ายังยังหาจังหวะใช้ไม่ได้ครับ นี่เป็นการชกในยกที่สามครับท่านผู้ชม ฝ่ายน้ำเงินคือนำพลหนองกี่พายุทธที่กำลังเดินเข้าหานี่ครับเตะขวานี่แหละ
แม่ลูกนี้ดึงไม่หลุดดึงไม่หลุด
ฝ่ายแดงนั้นสาธิตครับสานิตนะครับ
นะฮะ อืม
แข้งซ้ายเองครับไม่เบานะครับแข้งซ้ายสานิต สานิตวิชิตเกรียงไกรครับนักมวยจากราชบุรีครับ
ขอ สองหมื่น ไปผ่อนมอเตอร์ไซค์เท่านั้นนะฮะเดี๋ยวนี้มีเงินฝากธนาคาร สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ครับ ผมคิดว่าจะเป็นนักมวยตัวอย่างเข่าต่อเข่านะอาจารย์ตียากนะฮะแข้งขวาก็เข้าไม่ชัดเจนฮะนำพลเลื้อยเข้ามาอีกแล้วอืมไถนาปั๊บแข้งซ้าย
ตี นี่นะครับเจ้าตำรับตัวจริงครับ สายนี้ตีนำพลก็ตีสายนี้ตีอีกทีหนึ่ง
แข็งเท่ากันจะเข่ากันยากหน่อยสานิตลูกนี้ถนัดเก่งด้วยนำพลก็เก่งหมดยกที่
โอ้ หมดยกที่สามครับ เข้ายกที่สี่นะครับของการชกในคู่นี้ครับช่องเก้าอสมทกำลังถ่ายทอดสดจากลุมพินีสเตเดียมในเมืองโอ๊กแลนด์นะครับประเทศนิวซีแลนด์
ครับผมขอกราบเรียนไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะฮะเรามีศิลปะมวยไทยเรามีภาษาไทยแล้วเราก็ยังมีนาฏศิลป์นะฮะหรือเป็นสาวที่เคยเรียนอยู่แล้วก็
ครับ
นะแต่งชุดไทยนะครับเป็นเอกลักษณ์
แต่งชุดไทยนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติของเรานะครับ
ครับ
นี่ก็คือนำพลหนองกี่พายุทธครับ มาออกอาวุธได้รุนแรงทีเดียวครูปราโมทหอยมุกครับที่อยู่ข้างนอกแบบรูปร่างหน้าตานั่นเขาบอกว่าเป็นคล้ายๆกับเผ่าเมารีเหมือนกันนะครับ
ครับ อาจารย์ปราโมทนะฮะครับเราเราได้รับการอบอุ่นจากพี่น้องชาวไทยที่อยู่ในประเทศนิวซีแลนด์นะครับและโครงการต่อไปฮะอาจารย์ฮะเรามาทราบจาก คนไทยในนิวซีแลนด์นี่ว่าจะมีโครงการสร้างวัดไทยใช่ไหมครับ
ครับ อันนี้ก็ได้คุยกับทางนายกสมาคมคนไทยในนิวซีแลนด์นะครับกำลังที่จะรณรงค์ครับเพื่อที่จะสร้างวัดไทยในนิวซีแลนด์แล้วเพราะว่าขณะนี้คนไทยในนิวซีแลนด์เองนั้นก็มีหลายร้อยคนด้วยกันนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ ต้องเรียนผู้มีจิตกุศลนะครับถ้าร่วมกันบริจาคนะครับอันนี้ก็คงจะเรียนให้ทราบในโอกาสต่อไปครับ
ครับ ครับ
ยกนี้เป็นยกที่สี่ครับคุณทรงชัยครับ
ครับ อ่าสานิตสามยกก็รู้สึกว่าจะมีบวกไหมฮะยังไม่มีบวกนะต้องเบียดกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับสานิตมวยซ้ายเออนำพลตีเข่าขวาไม่ถูกฮะสานิตไม่ถอยด้วยต่อยกันติดๆอย่างนี้ท่านผู้ชมอือโอ้โห
โอ้โหสองดอกนี่ครับ แต่ว่าแหมเรียกคืนทันทีเลยครับส่งมาสองดอกกลับไปหนึ่งดอกนี่เต็มเต็ม
จะเตะ เตะขวานี่น้ำหยดเลยนะฮะอือหืออือหืออือไม่ถูกนำพล แหมแกมาดีนะฮะวันนี้ อืมโดนบ้างนะฮะนำพลหนองกี่พายหูยุทธนะฮะจากอีสานนะฮะ
เข้า เข้าไม่ติดเหมือนกันครับ
อืมอืมครับ หัวใจเกินร้อยผมเรียนแล้วนะฮะเสือเพ่นสานิตวิชิตเกรียงไกรแล้วก็นำพลที่ก็เกินร้อยนะฮะ
น้ำพลนี่ก็เกินร้อยครับ
ครับอืม นะครับ
ท่านผู้ชมถ้าสังเกตเห็นในบางครั้งนี่เลือดเต็มหน้าแต่ว่าสู้เหลือเกินครับ
ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยอาจจะเห็นว่านักมวยทั้งคู่นี่มีความตั้งใจในการแข่งขันที่สุดนะฮะผมขอกราบเรียนว่านักมวยทั้งคู่นี่มีอนาคตที่ผมจะเอาผู้ชนะนะครับแล้วก็จะไปแข่งขันในรายการวันเกิดของสนามมวยลุมพินีฉะนั้นเราจะต้องคัดมวยที่สดที่สุดแล้วถ้ามวยที่ไม่พร้อมหรือมาอ่อนแรงนิดหน่อยนะฮะถือว่ามันมีความผิดสำหรับศึกวันทรงชัยจะต้องเลื่อนหลังวันที่หกออกไปนะฮะนี่นี่คือการการคุยกันระหว่างหัวหน้าคณะและคณะมวยและกับผมโอ้โหยังไม่ทราบนะถึงยกนี้แล้วนะตีก็ตีด้วยกันนะอาจารย์นะ
โอ้โห ผมนี่งงนะครับสานิตตี
ฮะเข่าก็เข่า
นำพลนำพลโอ้โหโดนเลยสองดอกสามดอกแล้วครับ
ซ้าย
เอาแล้วครับตอนนี้สานิตโอ้ย ลื่นไปนิดครับ
ดูหลายรูปแบบนะฮะซ้ายก็แข้งของสานิตขวาก็แข้งของนำมนพลเข่าก็เข่าด้วยกันผมขอกราบเรียนไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่านักมวยทั้งคู่นี่มีสไตล์การชกคล้ายคลึงกันเป็นมวยจังหวะเตะและก็เข่าที่เหนียวแน่นนะฮะแล้วก็เป็นมวยที่ใช้สมองอือหือ
ใครอย่าเข้ามาอย่าหลวมนะครับ
ฮะ
ถ้าหลวมไปโดนโต้ทันทีสานิตตีนำพลก็ตี
ฮะ
สานิตอยู่ฝ่ายแดงนะครับตัวขาวทีเดียวครับนำพลน้ำเงินครับผิวเข้มกว่านิดนึง
ครับ
เต็มร้อยครับเติมมาเต็มเต็มด้วยกันทั้งคู่ สานิตต่อยมามา
ขอกราบขอบพระคุณการสื่อสารแห่งประเทศไทยนะฮะวันนี้เราชัดเจนทั้งเสียงทั้งแสงนะฮะกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้นะครับที่เรานำศิลปะมวยไทยมาเผยแพร่ยกที่สี่ฮะอาจารย์ครับกำลังครึ่งยกแล้ว
นำพลต้องเดินเข้าหาครับ นำพลจี้เข้ามาสานิตรอจังหวะ แต่เข้าไปนี่นำพลนี่โดนโต้มาหลายดอกเหลือเกินครับตอนนี้พยายามเร่งโดนแค่ซ้ายอีกทีนึงเอาเอาละครับชักเริ่มกับตาลปัดเลยครับตอนนี้แข่งซ้ายเสือเพ่นครับทำงานได้จังๆนำพลเดินก็ไปเตะขวาเตะขวาอีกทีนึงสานิตจะทุ่มมาโอ้โห
โอ้ยโอ้ยนี่ไง หมองูหมองู
ขอตามน้ำหน่อยครับ
ฮะ
หมองูตายเพราะงูหมดยกพอดีครับ
หมดยกที่สี่โอ้นะอาจารย์ปราโมทหอยมุกของเรานะครับ
ครับ
เป็นที่รักใคร่ของคนไทยที่นี่แล้วก็ชาวเมาลีแล้วก็ครูยอดธงเสนานันท์ก็รู้สึกว่าฮะว่าเหนื่อยหน่อยวันนี้นะฮะเพราะรับผิดชอบในเรื่องฝ่ายมวยมุมแดงนะฮะห้าสี่ยกไปไงอาจารย์องค์อ่ะ
แต่ เมื่อ โอ้เมื่อสักครู่นี้ครับปลายยกที่สี่นะครับอย่างที่เรียนไปแล้วหมองูตายเพราะงูครับเจอลูกไถนาของสานิตสวนเข้ามาบ้างมา
ครับมา เลยเลยออกไม่ถูกนะสี่ยกคะแนนใครควรจะเหนือกว่ากันดีนะครับ
ยกนี้ครับจังหวะใครดีกว่ากันครับมาดูกันในยกที่ห้าครับท่านผู้ชม
ครับสามสิบสี่ชีวิตเราเดินทางจากประเทศไทยสู่ประเทศนิวซีแลนด์นะฮะด้วยสายการบินแอร์นิวซีแลนด์นะฮะ
ครับ
ทางคณะคนไทยของเราก็กราบขอบคุณสายการบินแอร์นิวซีแลนด์ที่ให้เรานำศิลปะมวยไทยมาเผยแพร่ในครั้งนี้แล้วเราขอกราบขอบพระคุณนะครับสถานีโทรทัศน์ช่องเก้าและการสื่อสารแห่งประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำที่ถูกต้องทำหนังสือไปถึงการกีฬาแห่งประเทศไทยดรสมชาย
ครับดรสมชายประเสริฐสิริพันธ์นะครับ
ท่านก็ให้ความกรุณาแล้วก็ยินดีสนับสนุนนะฮะบอกว่าคุณทรงชัยยังไม่เคยทำอะไรที่ผิดหวังสักทีสำหรับการนำศิลปะมวยไทยมาต่างบ้านต่างเมือง
ครับ
นะครับผมก็กราบขอบคุณท่านมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาคมมวยอาชีพและสมาคมมวยสมัครเล่นแห่งประเทศไทยนะ
ครับ
ครับ
มาดูกันในยกที่ห้าครับยกนี้ยกสุดท้ายครับ สานิตวิชิตเกรียงไกรฝ่ายแดงกับนำพลหนองกี่พายุทธฝ่ายน้ำเงินครับ
ก็จะเป็นยกตัดสินแล้วก็ยังมีเงินรออยู่ในวันที่หกอีกคนละแสนหกหมื่นบาทนะฮะว่าใครจะเป็นผู้ชนะเท่านั้นนะครับ ไม่เหนื่อยนะอากาศอย่างนี้ทำให้นักชกเราดีนะฮะแล้วไม่
โอ้โหแลกแข้งประสานงาเลยครับแข้งซ้ายสานิต
แข้งขวา ที่ซ้ายมา นี้เป็นยังไง
มาจะมีศอก
ดู
กันเอาไว้ได้นะครับ
นะอืม ชี้ยันนะอาจารย์ไม่แน่แล้วครับยกนี้ตัดสินนะ
ตี สานิตตีเข่าอีกทีหนึ่ง ตีอีกทีหนึ่งเอาแล้วครับ
ขวาสวยนะฮะ
โอ้โห
กรรมการเหลือเกินนะพอติดเชือกนิดนึงแยกออกมาเพื่อที่จะให้นักมวยออกอาวุธได้อย่างเต็มที่นะฮะสานิตสาดแข้งซ้ายไปไม่ถูกตีเข่าขวาได้สวยนำพลตีเข่าขวาแต่ก็ไม่โดนสานิตเดินเข้าไปอีกนะ
สานิตเดินเข้าไปครับต้องเดินแล้วครับยกนี้ยกสุดท้าย
ครับ
นำพลทำยังไงครับเจอลูกนี้จากใครสานิตตีตีทีหนึ่ง ตีทีหนึ่งแล้วเอา นำพลตอนนี้เสียจังหวะไปหน่อย
ครับ
นำพลตีโต้มายังไม่เหนื่อยนะครับนี่ขอศอกสักทีนะโดนเต็มเต็ม
ที่ นะศอก
สานิตเป็นฝ่ายเดินเข้าหา
โอ้ยแข้งซ้ายสวยฮะ ปลายเท้า โอ้ยรับลูกนี้
โอ้โหมีต่อยครับต่อยโต้มา
แม่นำพลแกวางแข้งหนักจริงๆนะฮะ วางแข้งหนักจริงๆ
ตอนนี้ถีบยันเอาไว้ครับ มาเสียงกองเชียร์บอกนำพลนำพลนำพลนี่เคยมาชกแล้วนะครับ เตะแข้งขวามาอีกทีหนึ่งขยับมาอ่า ก็มาถึงปลายยกแล้วครับ
ออกลักษณะมวยนะนำพลออกลักษณะโอ้โหแข้งนี้
แข้งขวาเต็มๆสานิตเตะซ้ายบ้าง
สวย อืมลูกแกแกวางแข้ง
มานำพลนี่ก็เตรียมวางเลยโอ้โหนี่อย่างเงี้ยเตะอย่างนี้ติดตาแล้วกันครับสองทีเบิ้ลมา
นะ
สานิตนี่รับเต็มๆโอ้โหพลาดการคอ
เอาเป็นไงอ่ามีสปิริตนะอันนี้ถือว่าเป็นน้ำใจฮะไม่มีตามน้ำแล้วไม่ฉวยโอกาสนะฮะแต่จะเป็นลูกที่ชนะหรือเปล่าไม่ทราบนะอืม
นี่หมัดแรกมาเดินเข้าหาสานิตเป็นฝ่ายเดินเข้าหาบ้างแล้วครับ
โอ้โดนสองดอกชัดเจนนะเออ
สานิตขยับต่อยซ้ายขวา เดินเข้าหาอีก ทีเข้าไปเปลี่ยนมาครับเปลี่ยนแผนแล้วไปอย่าใช้หมัดช่วยมีต่อยซ้ายขวาไม่โดนครับ นำพลเองก็สายตาเป็นเลิศเหมือนกันถ้าจะว่าไปแล้วตีแข้งซ้ายไม่ ตาโดนลูกนี้เป็นยังไงครับนี่
ฮะแขนซ้ายห้อยไปแล้วสานิต
เอาประคัดนะครับเต็มเต็มคาง
ครับ
หมดยกสุดท้ายครับ นี่ก็คือสปิริตนะครับขอโทษขอโพยกันครับในฐานะที่เป็นนักมวยรุ่นน้องครับคือนำพลหนองกี่พายุทธอายุยี่สิบสองปี
ครับ
สานิตนั้นเป็นรุ่นพี่ครับอายุยี่สิบหกปีครับ
ยังทำเงินกันได้อีกเยอะนะฮะสานิตวิชิตเกรียงไกรนะฮะตอนนี้ก็เชิญแขกผู้มีเกียรติของทางประเทศนิวซีแลนด์ขึ้นมามอบนะฮะเป็นรางวัลของเขานะฮะ
แล้วก็ชูมือครับให้นักมวยฝ่ายน้ำเงินครับนำพลหนองกี่พายุทธชนะไปครับอีกครั้งหนึ่งอย่างที่ที่ว่าเดือดทีเดียวครับ แล้วก็คุณ ก็จะขึ้นไปมอบเข็มขัดครับก็ถือว่าเป็นการชิงแชมป์กันที่นี่นะครับที่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับเขาก็ทำเข็มขัดมอบไว้ให้สำหรับผู้